มือซ้ายให้โชคเอาความคืบหน้าของการก่อสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ ที่วัดทุ่งรี ตำบลทับหลวง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม มาแจ้งให้ท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องมือซ้ายให้โชคในทุกๆวันได้รับทราบนะครับ ตอนนี้การก่อสร้างลุล่วงไปราวๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ บันไดทางขึ้นพร้อมรองรับการเดินขึ้นไปสักการะกราบไหว้บูชาองค์สมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ แต่ ยังเหลือห้องด้านล่างนะครับ ห้องใต้ฐานองค์พระเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จเลยนะครับ ยังขาดการติดตั้งกระจกเพื่อบังแดดบังฝนนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จยังขาดปัจจัยในจุดนี้ และการเก็บรายละเอียดต่างๆ ทั้งภายนอกภายในตัวอาคารใต้ฐานองค์พระเนี่ยก็ยังเหลืออยู่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นหากท่านใดที่เข้ามาดูมาชมแล้ว ท่านพอมีกำลังทรัพย์ คนละห้าบาทสิบบาท ก็โปรดช่วยบริจาคร่วมสร้างบุญค้ำจุนศาสนาไปด้วยกันนะครับ
พระสมเด็จองค์ปฐมนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมดเจ็ดปีในดำเนินการก่อสร้าง ก็บรรลุไปได้ หลายเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นก็ขอศรัทธาญาติโยมทุกท่าน เพราะทางวัดยังขาดจตุปัจจัยอีกเป็นจำนวนมาก เจริญพรญาติโยม
ท่านสามารถร่วมบริจาคได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code หรือโอนเข้าหมายเลขบัญชีของวัดทุ่งรีได้โดยตรงเลยนะครับ มีคณะกรรมการหลายฝ่ายในการบริหารจัดการเงินในการสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ในครั้งนี้ ท่านสบายใจได้เลยนะครับ ผลบุญนี้ที่ท่านสร้างขอให้เข้าถึงท่านและครอบครัวตรงๆ ขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับ เป็นประจำทุกวันจันทร์พุธและศุกร์กับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับ วันนี้วันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน หกแปด ก่อนที่ท่านจะเข้าไปดูไปชม ไปร่วมวิเคราะห์หาแนวทางเลขเด่นจากเลขธูปพ่อแก่ จากเลขธูปท่านพ่อพญาศรีสัตนคราชด้วยกันกับผมนะครับ ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนะครับ ดูโฆษณาให้ผมจะหน่อยเด้อพี่น้องครับ และท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามให้ผมสักนิดนะครับ ผมอยากได้ ยอดผู้ติดตามครบ สองหมื่น คนนะครับ ให้กำลังใจผมสักนิดกดติดตามให้ผมสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเช็คผลเลขธูปเมื่อวันจันทร์ที่ สิบห้า กันยายน หกแปด ก่อนนะครับ เลขธูปพ่อแก่ขึ้นมาสี่สองหนึ่ง ผมมั่นใจว่าต้องมีต้องมา ไม่บนก็ล่างอย่างน้อยตัวถึงสองตัวมั่นใจแบบนั้นนะผมว่ามาแน่ถ้าเป็นเลขเด่นนะ แต่ถ้าเลขจับคู่เนี่ย ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ถ้าเลขเด่นตัวเดียวมาแน่ๆผลสรุปลาวพัฒนาออก แปดสองแปดล่างหกแปด สองมาบนครับเด่นตัวเดียวสองมาบน ใครที่เอาไปใช้เป็นเลขเด่นก็ ผมว่ามีประโยชน์นะ แต่ถ้าจับคู่ไม่มาครับสี่ สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง ไม่มา ผมเคยบอกแล้วว่าถ้าเลขธูปไม่มาไม่จับคู่มาที่ลาวพัฒนาเป็นสองตัวหรือสามตัวเนี่ย รอบดึกไปแน่ ไปจริงๆครับ ไปจริงๆ ไปออกทั้งเยอรมันออกทั้งนี่เต็มๆนะครับ ผมนำเสนอท่านเสมอว่าเลขธูปคือความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้อง ท่านเข้ามาดูมาชมท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยละกันผมเชื่อศรัทธาของผมแบบนั้นพอจุดแล้วก็นำเสนอแบ่งปันกันเท่านั้นเองนะครับ ดูเลขธูปตัวแรกครับชัดเจนแล้วครับเลขห้า เลขห้ามาเด่นจ๋าแล้วนะครับขอให้ไปที่สามตัวบนหรือสองตัวล่างหวยลาวพัฒนาวันพุธนี้นะครับ เลขห้าครับ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะให้ผมจัดแนวทางตัวเลขให้แบบเน้นๆน้อยชุดทั้งฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็หวยรัฐบาลไทยเนี่ยหากท่านอยากให้ผมจัดให้ท่านคิดว่าผมมีความสามารถตรงนั้นนะครับ ท่านก็ได้โปรดช่วยสนับสนุนค่าหมากพลูบุหรี่ผลหมากรากไม้พวงมาลัยของหอมที่ผมไหว้ผมบูชาพ่อแก่ในทุกๆครั้งมากันแล้วกันนะครับ ท่านสนับสนุนมาสองร้อยห้าสิบบาท ผมก็จะจัดแนวทางตัวเลขเน้นๆน้อยชุดให้ท่านไปพิจารณาทั้งฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็หวยรัฐบาลไทยนะครับ เดี๋ยวให้ดูฮานอยวันที่สิบห้าวันจันทร์ก่อนนะครับ ฮานอยวันจันทร์ ผมให้ให้รูดเด่นหนึ่งกับเจ็ดนะครับหนึ่งกับเจ็ด ผลสรุปฮานอยพิเศษออกแปด สี่ หนึ่งล่างหกหก สี่ หนึ่งเนี่ยเข้าชุดเต็มนะครับชุดเต็มมีหนึ่ง สี่เข้าพิเศษบนแล้วก็ วี ไอ พี เนี่ย ศูนย์ เจ็ด หกล่างแปด สี่ เจ็ด หกเนี่ยเข้าตัวกันตรงๆเจ็ด หกนะครับ ฮานอยวันจันทร์เนี่ยได้ทั้งพิเศษบนแล้วก็ วี ไอ พี บนได้สองรอบนะครับ แล้วก็จากฮานอยต่อไปที่ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนา ผมให้ให้รูดเจ็ดกับแปดผมมั่นใจว่าเจ็ดกับแปดมาแน่ยังไงก็ต้องมาเจาะเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่กัน แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ ผลสรุปลาวพัฒนาออกแปด สอง แปดล่างหก แปด เข้าตัวกันแปด สองบนเต็มๆนะครับแล้วก็ในชุดเต็มทั้งหมดที่ผมนำเสนอมีหก แปดล่างตรงๆด้วยนะครับ แต่น้อยๆชุดเนี่ยเข้าแปด สองบนหกหางเนี่ยเข้าแปด สองบนนะครับ นี่คือแนวทางตัวเลข ทั้งฮานอยลาวพัฒนา แล้วก็หวยรัฐบาลไทยนะครับนำเสนอสำหรับท่านที่สนับสนุนค่าหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยของหอมผลหมากรากไม้ที่ไหว้พ่อแก่มาเนี่ยท่านสนับสนุนมาสองร้อยห้าสิบบาท ผมก็จัดแนวทางแบบนี้ให้ท่านไปพิจารณาดูสี่สิบห้าวันนะครับ หากท่านใดสนใจก็ทักมาตามเบอร์ไลน์นี้นะครับอันนี้เป็นไลน์ส่วนตัวด้วยพี่น้องไม่มีกลุ่มไม่มีเว็บหวยไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นไลน์นี้เอาไว้ส่งแนวทางตัวเลขให้กันและกันสำหรับท่านที่ชื่นชอบแนวทางตัวเลขเหมือนผมเท่านั้นเอง หากท่านสนใจก็ทักมานะครับ ทักมาหากท่านไม่สนใจไม่ต้องทักมานะครับท่านดูในช่องมือซ้ายโชคก็พอ แนวทางหวยลาวพัฒนาผมลงจันทร์พุธศุกร์อยู่แล้วนะครับ อันนี้สำหรับท่านที่สนใจแนวทางตัวเลขฮานอยด้วยหวยไทยด้วยก็ทักมาแล้วกันตามเบอร์ไลน์นี้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทต่อสี่สิบห้าวัน ดูเลขธูปตัวต่อมาครับ เลขหนึ่งครับ ขอให้มีขอให้มากันแล้วกันขอให้มีขอให้มาที่สามตัวบนหรือสองตัวล่าง หวยลาวพัฒนาวันพุธนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขห้าหรือเลขหนึ่ง ขอให้มีขอให้มา ท่านมาดูมาชมแล้วขอให้มีทรัพย์รับโชคกันไปก็แล้วกันนะครับ ตัวแรกเลขห้าแล้วก็ตามมาด้วยเลขหนึ่งนะครับส่วนตัวสุดท้ายเนี่ย ธูปกำลังไหม้ลงมาอย่างช้าๆนะครับเหมือนเดิมครับความปรารถนาของผม อยากให้ธูปแตกสามตัวสักครั้งหนึ่งก็ยังดีนะอันนี้คือความความต้องการของผมจริงอยากให้ท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องมือซ้ายให้โชคแล้วก็ท่านมีทรัพย์รับโชคกันไปเดี๋ยวผมคงจะปลื้มใจไม่น้อยนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ธูปคือความเชื่อด้วยพี่น้องผมเชื่ออย่างนั้นศรัทธาแบบนั้น ศรัทธาพ่อแก่ศรัทธาท่านพ่อพญาศรีสัตนคราชเมื่อจุดแล้วก็นำเสนอแบ่งปันให้กันดู ชอบก็ใช้ไม่ใช่ก็มองข้ามหรือรับชมเพื่อความบันเทิงก็พอนะครับ ตัวสุดท้าย หลังๆมาเนี่ยธูปไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะครับ ดูไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยเต็มตาแต่ขอให้เห็นเลข เห็นเลขเป็นพอนะครับเห็นแล้วก็ต้องออกด้วยนะไปออกที่สามตัวบนหรือสองตัวล่างหวยลาวพัฒนาวันพุธนี้ก็แล้วกันนะครับ เอาไปเลขเด่นก็ได้นะครับ เอาไปเป็นเลขเด่นสักตัวหนึ่งก็ได้ หรือจับคู่ก็ดีแตกสามตัวยิ่งดีใหญ่เลยนะครับ ตัวสุดท้าย ออกมาแล้วนะครับเลขศูนย์ครับ ศูนย์แน่นอน ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์มาไม่มาหวยลาวพัฒนาวันพุธนี้ ต้องให้คำตอบครับ เฮงเฮงปังปังรวยรวยนะครับ สวัสดีครับ